สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะนำตัวสายเชื่อมต่อนะครับ มือถือเข้ากับทีวีมา ติดตั้งให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะแพ็กเกจมาค่อนข้างจะดีนะครับ มีซีลถุงพลาสติกมาอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าภายในนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยต้องแกะถุงพลาสติกออกก่อนนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับ นะภายในก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมานั้นนะครับ ภายในก็จะมีตัวสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสาย นะครับ พร้อมกับตัวคู่มือ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในถุงว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็จะมีทั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นะครับเป็นภาษาจีน นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ส่วนสายนั้นนะครับก็จะมี ทั้งหมดสามหัวด้วยกันนะครับ หัวแรกนั้นก็คือตัวชุดต่อเข้ากับทีวีนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบกับช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ กับทีวีนะครับ ส่วนหัวต่อมานะครับก็จะเป็นหัวที่ใช้เสียบกับ ไฟเลี้ยงนะครับ ที่เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็เสียบกับท้ายโทรศัพท์ตัวนี้นะครับของผมที่เอามา ติดตั้งให้เพื่อนๆดูนะครับ จะเป็นรุ่น iOS นะครับ รุ่น iPhone iPad นะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ หลังจากเรารู้ว่าอุปกรณ์นะครับ ว่ามีการต่อยังไงแล้วบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันครับ ต่อมานะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกันแบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเลยอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือหัวที่ชาร์จแบตแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ หัวชาร์จแบต แล้วก็โทรศัพท์รุ่น iPhone นะครับนะ รุ่นนี้เป็นรุ่น iPhone นะครับ ท้ายเป็นท้าย iPhone นะเลยต้องใช้โทรศัพท์ iPhone ในการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งครับไม่ยากครับ เอาตัว หัวเสียบที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบเข้ากับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ของทีวีได้เลยนะครับ แบบเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็จะใช้สายไฟเลี้ยงนะครับ จะมีสายไฟเลี้ยงที่เป็นสายไฟเลี้ยง ยู เอส บี นะครับ เอามาเสียบกับช่อง ยู เอส บี ได้เลย ถ้าทีวีเครื่องไหนมี ยู เอส บี นะครับ สามารถเสียบกับช่องเสียบ ยู เอส บี ได้เลยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าทีวีรุ่นไหนนะครับ ไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี เราก็ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ ใช้อุปกรณ์เสริมโดยใช้เป็นตัว ชาร์จแบตนั่นเองนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาไป เสียบกับปลั๊กไฟเหมือนกับเราชาร์จแบตมือถือเลยนะครับ เพื่อเป็นไฟเลี้ยงให้กับอุปกรณ์นะครับ หลังจากเราเสียบตัวไฟเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นะครับมาดูนะครับหน้าจอทีวีกันนะครับ หน้าจอทีวีเราก็ต้องเข้าไปที่ตัว power source หรือ source นะครับ แหล่งที่มาของตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับ หรือเราก็เลือกไปที่ ช่อง HDMI ตอนนี้ผมเสียบไปที่ช่อง HDMI สาม นะครับ แล้วก็เลือก HDMI สาม นะครับปุ๊บนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอของตัวอุปกรณ์นะครับ จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าหลังจากที่เราเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเสียบสายนะครับ connect หรือสายต่อเข้ากับตัวตูด อ่าโทรศัพท์มือถือเลย หรือช่องเสียบชาร์จแบตของโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ของผมใช้เป็น iPhone นะครับ ก็จะเสียบ iPhone เข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลย นี่นะครับ พอดีว่าใช้ถ่ายมือเดียวนะครับไปเลยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะนี่เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็จอจะแสดงผลขึ้นมานะครับ หน้าจอมือถือเป็นแบบไหนนะครับ หน้าจอทีวีก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เราก็เลื่อนดูได้แบบนี้เลยนะครับ ของ iPhone เราสามารถกดเข้าไปปุ๊บนะครับ หน้าจอจะทำการแสดงผลเป็นจอใหญ่ให้ทันที นะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายไหมฮะ นี่ ง่ายมากครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการเชื่อมต่อมือถือเข้ากับทีวีครับ